Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับกันเข้ามาอีกแล้วในช่วงวันหยุดสบายๆนี้นะผมวันหยุดในที่นี้ก็คือหยุดจากการอ่าว่างเว้นลีก <laughs> เออเพราะว่าลีกนั้นอ่าตัวใหม่ปาโรมาน้อยนั้นตีกันแบบอุตรุดเลยนะที่ผ่านมานะผมศุกร์เสาร์อาทิตย์นะผมแล้วก็วันจันทร์ด้วย เรียกว่าตึงกันจะจัดเลยทีเดียวสำหรับใครที่แบบว่าวันนี้ก็เป็นอ่าวันพักผ่อนสบายๆอีกวันหนึ่งนะผมก็เป็นวันที่แบบว่าเราก็ต้องฟาร์มกันจะจัดแล้วทุกคนเพราะว่าลีกหน้ามันก็มารอจ่อเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ก่อนที่ยังไงเดี๋ยว ขอก่อน <laughs> อ่าเลเวลสามสิบแล้วนะครับผมอืมสำหรับเจ้าตัวนี้นะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมจะรีวิวในเร็วๆนี้นะผมอ่ะก็ลีกใหม่ก็มาจ่อนะผมนั่นก็คือบูนะ <laughs> เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าอ่าเป็น signature ของเกมนี้เลยทีเดียวด้วยพลังโจมตีที่โคตรเยอะพูดง่ายๆแต่ว่าอาจเลือดอาจจะน้อยไปหน่อยก็ตามนะผมแต่ว่าก็อ่าอัตรา drop แบนก็สวยโลนเลยทีเดียวตัวผมเองยังไม่เจอแพ็คปลดล็อกมันนะเพิ่งจะครั้งแรกเลยแหละปกติอ่าอ่าผมเคยเจอได้ตัวเดียวแล้วก็ twin นะผมอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ครั้งนี้แหละฉันจะมีบูใน level max และอ่ะเช้านี้ก็ถือว่าเป็นแพ็คฟาร์มสบายๆเฮ้ย Welcome to Jurassic Park อะไรอ่ะไดอะไรอ่ะไดโคเวอร์อะไรอ่ะอ่า Jurassic Park นะผม อ่าชื่อแพ็คนะอ่าไดเวลี่ป่ะ <laughs> โอเคห้าสิบห้าสิบโอ้ยเจ๋วแจ่มสุดๆเลยดีว่าโอ้ยข้างในก็หืมแต่แข็งเหมือนกันนะแต่ว่ามีแต่พืชทั้งนั้นเลยโอเคเดี๋ยวค่อยไปบดขยี้กันแล้วก็เนี่ยอ่า Jurassic Park Tour เนี่ยผมก็เป็นป้าเด็กซี่ใช่ไหม เอาข้างในห้ายกเลยเหรอ อุ้ยมี T-Rex นะผม T-Rex gen สองแล้วก็อ่า Brachiosaurus นะผมแล้วก็อ่า Triceratops gen สองนะซึ่งผมมีหมดแล้วนี่นี่ <laughs> ปลดล็อกแล้วด้วยทุกตัวเลยนะผมอ่า T-Rex gen สองผมไม่มั่นใจว่าผมปลดล็อกหรือยังนะผมแต่ว่าผมได้อ่า Indoraptor อ่าไม่ใช่ Indoraptor Indominus Rex gen สองไปแล้วนะผมดังนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องไอ้นั่นก็ได้แต่ว่า มันไม่ได้ว่ะความอยากมันมีในตัวว่าเอ้าเช้าๆนี้เล่นอะไรที่มันสบายๆก่อนดีฝ่ายอย่างสัตว์น้ำฮาเฮก่อนก่อนดีฝ่ายนะผมเพราะว่าไดโมโพบรอนผมไม่ตีแน่นอน <laughs> เหมือนรังแกกูยังไงสักคนเลยทีเดียวเห็นอย่างงี้อ่ะมันจะต้องเพิ่มมีนะผม damage ของฝั่งนู้นแล้วก็มีต้องห้ายกเนี่ยยกหลังเนี่ยดิยกแรกอ่ะมันอาจจะผ่านได้ฉลุยแต่ยกหลังๆเนี่ย <laughs> อ่ะมา on the trick กันก่อนนะครับผมนี่โอ้โหสัตว์น้ำผมตอนนี้ก็เริ่มอุดมสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าฝั่งนั้นก็อุดมสมบูรณ์เช่นกัน เรียกว่าสุดจัดเลยทีเดียว เออเราสู้ได้เด็กเชื่อเด็กโถไม่เท่าไหร่หรอก อ่ามีกี่ยกนะสี่ยกนะผมดังนั้นประมาทไม่ได้นะผมเอ่อเราต้องเอาตัวที่ต้องรับ damage ได้นะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผม ไม่เอาตัวนี้อ่ะ ตัวนี้ดีกว่าพันหก <laughs> เพิ่งเอามาใหม่ๆเลยก็ใช้เลยดีกว่าอ่าแล้วก็ต้องมีห้าร้อยอืมน่าจะไหวตึงอยู่ห้าร้อยไม่เอาดีกว่า เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจมันกดออกอย่างนี้ไม่ได้อะอยู่เนี้ยสมัยนี้มันกดอย่างนี้ไม่ได้นะผมเอามายูอิไปแล้วกันแล้วก็เอาตัวมันอยู่ไหนอะมา สามพันสามเลยนะ <laughs> มันจะไหวเหรอสามพันสามเลยนะ ได้ดิได้ได้ได้สู้ได้เลย มา <laughs> ความได้เปรียบของเรามีแค่อย่างเดียวเท่านั้นนั่นก็คือธาตุนะผม <laughs> นอกนั้นความได้เปรียบใดๆไม่มีนะผมเอ่อป้องกันไว้ก่อนโอเค ยังไงมันไม่ตุกติกกับเราง่ายๆหรอก <laughs> ให้ดีเลยอะมาเลยคอฉันยาวกว่าแกเยอะมันเกี่ยวกันไหมเนี่ย <laughs> นี่มันมาประกวดคอใช่ไหมไม่ใช่นะผมโจมตีหนึ่งนะผมป้องกันหนึ่งป้องกันสองไว้ก่อน เพราะบอทเดาใจยากนะผมไม่เหมือนคนนะ <laughs> คนยังเดาใจง่ายว่ะโอเคมันป้องกันหนึ่งไปนะผมเหมือนกลัวเราเหมือนกันว่ะนะมีอาการหวาดกลัวเราเล็กน้อย พอแล้วพอแล้วพอแล้วสบายแล้ว <laughs> เก็บ stack ได้แล้วสบายแล้วเดี๋ยวฉันจะเอาหัว มุดหลบแกแล้วก็ไปกัดตูดแก <laughs> ไม่โจมตีนะผมสวยโลนแหมป้องกัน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  อืมป้องกันหนึ่งเท่านั้น stack มันเพียบเลยทีเดียวมีหกเลยนะผม <laughs> ชิบหายจัดๆเลยทีเดียวแต่ถ้ามันโจมตีห้าผมอาจไม่ตายนะดูดิผมตายไหมงับงับงับไม่ตายนะผมโอเค ได้เวลาสวนกลับแล้วสินะ <laughs> เตรียมตัวเตรียมใจได้เลยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสี่นะผมเพราะว่ามันเหลือ stack หนึ่งจำได้เรียกว่าเหลือฉกสังหารนี่แน่ตายซะ <laughs> ให้มันรู้จักฉันซะมั่งชิบหายแล้วตัวนี้มันรวมร่างมาแล้ว <laughs> มันรวมร่างมาจะจัดเลยทีเดียว ไม่โจมตีโอเค เออจะป้องกันห้าถ้าเกิดมันโจมตีหกแล้วตายอยู่ดีนะผมดังนั้น เล่นแค่เรียก stack มันก็พอนั่นไงกูนึกแล้วมันมีหกจริงๆด้วย <laughs> อ่าแล้วตัวนี้ damage สี่ร้อยจะโจมตี สองพันห้าร้อย มันก็เยอะไงดังนั้นเรียก stack มันเฉยๆพอ เอ้ยโจมตีห้าลูกนี้ป้องกันห้าดีฝ่า <laughs> ถ้าป้องกันห้าเราไม่ตายนะผมเออเราได้ส่วนด้วย มามามาเหลือหนึ่งเหมือนเดิมมา <laughs> ฉันไม่กลัวหรอกฉันมีมังกรเขียวแห่งลุ่มแม่น้ำหวงโหวิยังไม่พออีกเหรอต้องโจมตีห้าเลยนะโอเคแต่ก็สวยโลนอยู่เพราะนี่เท่ากับดวลตัวต่อตัวเลย ตัวเราเหลือเยอะมาก <laughs> พูดเลยว่าตัวเราเหลือเยอะมาก สามพันสามเลยนะผมโอ้เยอะมาก เลือดมันเยอะมากลิโซดันนะผมนี่เลเวลแปดสิบหกเลยนะ <laughs> กี้โกงให้มันน้อยๆหน่อย เออโดนกระแทกเออมังกรเขียวไปแล้วนะผมมาเลยไทโลซอรัสนะผม <laughs> ทีเร็กแห่งท้องทะเล จัดการมัน ว่ามันเหมือนหมีมากกว่าไม่เหมือนทีเร็ก <laughs> ว้ายให้มันรู้ถึงตัวฉันสมั่งตัวใหญ่เบ้อเลอเบ้อล่าใช้หางฟาดซะงั้นงับเรียบร้อยดังตามดิไม่ใช่งับ เอื้อชนะแล้วนี่ครับผมแหมอุ้งตีนมันเหมือนหมีชิบหายเลย <laughs> อ่าตัวนี้ป่ะที่ขึ้นไปบนน้ำแล้วก็อ่าขึ้นจากน้ำไปบนบกกลายเป็นหมีป่ะใช่ใช่ใช่มีสิทธิ์เป็นไปได้นะผมแล้วก็อ่ามีสิทธิ์ที่ผมจะเปิดได้เมกาโลดอนด้วย <laughs> ดูอาการและดูทรงและเออเราจะต้องมีอ่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะผมแล้วก็เดี๋ยวพอมันเปลี่ยนมามีพันหนึ่งเลยนะ เราพันสามนี่เราเราจะเหงาไหมเนี่ย <laughs> ไม่เหงาไม่เหงาเชื่อเด้ เจ้าแอมโมไนท์ไม่ใช่คนละธาตุนะผมเออเราก็ต้องมีธาตุน้ำสักตัวหนึ่งพันสี่อ่ะเอาหัวไฟลุกไปกันแล้วกันนะผมน่าจะไหวโลนแหละแล้วก็เราต้องมีธาตุสังหารให้หมดเลยอุ้ยไม่เยอะเท่าไหร่ damage น้อยมากพูดเลยไม่ใช่ damage damage เยอะมากแต่เลือดน้อยมากฝั่งนู้นโอเคลุยนะผม อ่ะก็ season pass ของป้าโดก็ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วนะผมป้าโดนะโดเรียกได้ทั้งนั้นนะผมก็อ่าอย่าลืมไปทำกันนะสำหรับ season pass นะผมอ่าพันหนึ่งนี่มันเพิ่มอีกเป็นพันหกเลยนะป้องกันหนึ่งไว้ก่อนนะผม มา <laughs> เจ้าพี่เมกาโรดอน แกคิดว่าแกจะสู้กับ พี เอส โพนามาของฉันได้หรือไง เปลี่ยนทันทีแล้ว <laughs> มันเปลี่ยนทันฟันน่ะ โอ้โหเจอไฮนีเลียสองทีแล้วอะเป็นไฮนีเลียที่แบบว่าพลังโกรธแค้นเต็มที่อ่ะ <laughs> เออไม่ได้อย่างงี้เด้หลังจากที่ผมรีวิวมันไปฝั่งนู้นมันก็ใช้ไฮนีเลียแบบรัวๆเลยทีเดียว ไม่รู้มันติดใจอะไร <laughs> เออกูรีวิวตัวไหนมึงใช้ตัวนั้นจัดๆเรียกว่าข่มเราแบบเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวมันมีแค่สามเองว่ะแต่ก็ดีแล้วไงให้มันโจมตีให้หมดแม็กเลยโจมตีสามผมตายนะผมเอื้อโดนกระแทกไปแล้วเต่าใบไม้ของเรานะผม <laughs> ฉันไม่กลัวหรอกฉันมีหัวไฟ แห่งทะเลสาบเนซี่ ฉันจะถล่มแกอยู่แน่โจมตีหนึ่งโจมตีสองสบายเลยอะเหลือเยอะแยะเลยอะ อุ้ยพันสอง พันสองนี้ถ้าป้องกันดีๆก็ส่วนได้นะแต่ว่าไม่เอาดีกว่า <laughs> ป้องกันหนึ่งก็พอ ให้มันหมด stack ไปอย่างนั้นแหละไม่แน่ฟาดหางานสั้นจุจูก็ยังล้มได้อะ <laughs> จริงๆมันไม่น่าล้มได้ฟาดไม่น่าโดนมาหางสั้นจุจูเงี้ยมาแล้วนะผมเจอหมีน้ำซะแล้วโจมตีสี่ เห็นไหม มันเหมือนว่ามันเห็นเราใช้ตัวไหนมันก็ใช้ตัวนั้นแม่ง <laughs> ในนี้ก็มีอาแนบพี่เม็กมาตัวหนึ่งใช่ไหมเออสวยโลนโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะผมแล้วก็อุ้ยหนึ่งพันเลยนะ ป้องกันหนึ่งป้องกันสองแล้วกันเหลือใช้ท่าไม่ตายหน่อยสำหรับ Predator X นะผม <laughs> นี่นะงับมันงำเรียบร้อยมีน้ำไปแล้วนะผม มาเลยพี่เม็ก ขนาดหมีตัวเบ้อเริ่มฉันยังล้มมาแล้ว แกเป็นแค่ปลายักษ์ฉันไม่เคยกลัวแกอยู่แล้วโจมตีนะผมเอ้ยเจ็บจุก แต่เราต้องยอมเจ็บเพื่อที่จะใช้ไม้ตายนะผมโอเค <laughs> จริงมึงไม่ต้องใช้ไม้ตายก็ได้แต่เดี๋ยวมันไม่เท่ยังไงล่ะ <laughs> ความเท่มันต้องมีอยู่ในตัว เพราะมันจะได้รู้ว่าเราเหนือกว่า นี่นะ กัดแล้วก็ใช้ระบบฟูวอสนะผม <laughs> เรียกว่าปั่นสะอาดชัดเจนเรียบร้อย ชนะไปแล้วเออเกลียดภาพนี้จริงๆมันหมุนอยู่นะ <laughs> มันหมุนไม่เลิกอ่ะโอเค แรนอ่ะก็อย่าลืมไปทำกันนะผมพูดเป็นครั้งที่สองแล้วสำหรับ season pass นะผมนี่ไงป้าโดก็ใกล้จะจากเราไปแล้วนะผมเหลืออีกสามวันเท่านั้นนะผม season pass หน้านี่ผมยังไม่มั่นใจนะว่าจะเป็นตัวไหนเข้ามานะผมแต่ถ้าเดานะน่าจะเป็น เอ็กโคหรือเปล่ามีสิทธิ์มีสิทธิ์ไม่น่าไม่น่าไม่เออเป็นไปได้เป็นไปได้ <laughs> เป็นไปได้เป็นไปได้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเอ็กโคนะผมเพราะว่าผมเห็นในตารางนะผมเอ่อนี่แหละมันต้องมา season pass แน่ๆผมเดาไว้นะเอ่อถ้าสมบูรณ์แล้วฟังมันแกร่งมาก <laughs> ฟังมันแกร่งมากๆทำไมแกร่งขนาดนี้เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมไม่เอาตัวใกล้ๆมือแล้วกันเอาตัวนี้นะผมแล้วก็เอ่อเราต้องมีธาตุกระดอง พันเก้าอีกนะ พันเก้าอีกนะถ้าเปลี่ยนมาเรายับเลยยับหนึ่งให้มันตายไปเลย <laughs> ยับหนึ่งให้มันตายไปเลย มันไม่ตายนะเรามีมันเพิ่มเราปีแค่พันห้านะไม่ตายนะผม แต่เอาตัวนี้แหละผมตัดสินใจดีละแล้วก็มีธาตุน้ำอืมเอาเมกาชีรอนไปน่าจะไหวแล้วนะผมคิดไว้ น่าจะถ้าไม่ได้อย่ามาเลือกใหม่แล้วกัน <laughs> จริงๆมันมีตัวแข็งแกร่งกว่าเมกาชีรอนแต่ว่ากูอยากเอามันมาเล่นน่ะมันมีเท่านี้แหละ <laughs> เรื่องมันมีเท่านี้ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้เลยเอ่อพันหนึ่งมันเพิ่มเป็นพันห้าพันหกเราไม่ตายนะผมไม่ตายเก็บไว้หนึ่งก่อน <laughs> มีเมกคิดว่าจะกินปลาหมึกของฉันได้ง่ายๆหรือไงไม่มีทางพันหกเจ็ดสิบเจ็ดนะผมเอาดิ โจมตีหนึ่งเสร็จเราแล้วเออ <laughs> แกไม่รู้หรอกว่าปลาหมึกนี่มันเป็นเหยื่อร่อยังไงล่ะ <laughs> ตายซะเถอะอย่าอยู่เลย <laughs> โจมตีหนึ่งสองตาย เหยื่อร่อชัดดีนี่นะเรียบร้อยเมกาโลดอนไปแล้วนี่ผมออกมายังไม่ถึงห้าวินาที <laughs> รู้สึกยังไงล่ะรู้สึกขนลุกสู้เลยละสินะเจอแผนนี้เข้าไปเอ้ยแต่เราจะแย่แล้วนะ <laughs> โอ้ยเรามีเป็นพันโจมตีสามมันตายอยู่แล้วหนึ่งสองสองเกือบตายอ่ะสามนะผม มามาวัดใจกันตัวสุดท้ายเอ้ย แต่มันโจมตีเราหนึ่งเองนะ <laughs> มันโจมตีเราหนึ่งเองนะเรานี่ดิ เรานี่ดิแย่เลยนะ นี่แต่เราโจมตีมันสองมันก็ตายมั้งตายตายเชื่อดิตาย <laughs> เออเพราะมันเหลือสองตาหน้าเรามีสี่นะผม เป็นไปตามแผนไหมนั่นไงเป็นไปตามแผนจริงๆด้วยจัดการมันเมกาชิรอน งับไม่งับเลยหัวมุงซะงั้นนะผมผมชอบปลาหมึกสฟิกมันมากเลย ตัวเป็นสีเรนโบว์เลยทีเดียวชนะแล้วนะผมชนะแบบ อ่าเซ็ตเซ็ตมาอย่างดี อ่าอย่างกับเซตอาหารชุดใกล้บ้านเลยนะผมนี่มันเมนูแบบว่าไอ้นี่แท้ๆเลยเป็นเซตอาหารแบบอร่อยลิ้นน่ะ <laughs> เออยกสุดท้ายง่ายฝ่านะผมแต่เลือดเยอะมากเลยพวกมันเนี่ยเออเราจะต้องเอาเอาปลาหมึกไปตัวนึงอืม หมึกอะวันนี้เราเล่นแต่หมึกอย่างเดียวอะเราไม่เล่นอะไรเลย <laughs> แล้วเราก็เอาตัวอ่าเลือดเยอะนักใช่ไหมโอเคเออตัวนี้ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ย ตัวสังหารโหดเราไม่มีแล้วว่ะมันหมดไปแล้วว่ะเราต้องเอาฮีโนดัสไปแล้วว่ะ ไม่มีแล้วว่ะ มันไม่ได้ละตัวนี้มันแข็งแกร่งกว่าเพื่อน <laughs> ฮีโนดัสนี่มันแข็งแกร่งกว่าเพื่อนละตอนนี้เราก็เอาปลาหมึกไปตัวหนึ่งละกันหมึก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 อย่างเดียวเลยเลย จะเอาปลาหมึกไปสามตัวก็กลัวสู้ตัวที่เลือดสามพันแปดไม่ได้นะผม <laughs> เรียกว่ามันโหดมากเลยทีเดียวสามพันเจ็ดไม่ใช่สามพันแปดเอ่อหกร้อยอุ้ยเราไม่ตายเอาแด้ถ้าไม่เปลี่ยนตัวแล้วมึงโดนกูเขมือบแน่เขมือบทั้งตัวเลย <laughs> จริงๆเนี่ยมันไม่น่ากินของตัวใหญ่ได้เท่าไหร่นะสำหรับปลาหมึกตัวนี้นะเพราะว่าอ่าตัวมันพองไม่ได้นะเพราะว่ามันติดอ่าเปลือกหอยข้างบนไงคิดไว้นะผมอุ้ย มึงรับได้จัดๆสบายๆเลยอะดูดิ <laughs> เรียกว่ารับได้จัดๆสบายๆมีดีแค่เลือดอย่างเดียวใช่ไหม damage มันก็เก้าร้อยเลยนะถ้ามันเอาจริงๆนี่เราไปแล้วนะ <laughs> แต่ว่าเรามีระบบป้องกันตัวแบบต้องเรียกว่ายังไงระดับ วี ไอ พี <laughs> ใครก็แบบว่าสัญญาณเตือนชั้นดีอ่ะใครก็ทำอะไรเราไม่ได้ง่ายๆอ่ะ เออเห็นไหมล่ะบอกแล้วอ่ะเถอะทำอะไรเราไม่ได้ง่ายๆอ่ะ <laughs> แกล้งมาดีกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้ามีอย่างที่ไหนแกล้งบอทอ่ะ อันแน่นึกแล้วเชียวแกมีแค่ห้าเท่านั้น <laughs> การแกล้งบอทเกิดขึ้นน่ะดูดิมา โจมตีสี่เหลือหนึ่งโอ้โห มันกันกองมาดีแล้ว <laughs> ลาก่อยแก จงลงไปนอนอยู่ใต้ก้นสมุทรซะเถอะออกมาฮินอตเดสเดสหนึ่งสองสามสี่ทำเอฟเฟกต์เองด้วยอ่ะ <laughs> ตาย จัดการมันเต่าน้อยสังหารนี่นะ เออโหตัวใหญ่มากลงไปนอนกอง <laughs> เจอเทพเจ้าโคโนมัสนะกู <laughs> ตายแล้ว ดันไปท้าทายอำนาจเทพเจ้าโดนเลย <laughs> อุ้ยมันเหลือหนึ่งตลอดเลยมันเหลือทำไมว่าหนึ่งเอามันคำนวณแล้วไงว่ามันโจมตีเราสองเราก็ตายแล้วไง <laughs> อ่าแล้วก็เราป้องกันสองใช่ไหมมันก็เลยโจมตีแค่สี่นะผมนะ สุดท้ายได้ใช้ไม่ตายว่ะอ่าหนึ่งหนึ่งสองสามเหมือนกันเราต้องโจมตีสามเหมือนกันนะผมโอเค <laughs> ฝากด้วยแล้วกันลูกพี่ใหญ่ ฉันจัดการเจ้าลูกสมุนตัวน้อยตัวนี้ไปแล้วแต่ตัวฉันก็คงต้องไปเหมือนกันลูกพี่เดี๋ยวเดี๋ยวฝากด้วยแล้วกัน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 อ้าวเฮ้ย <laughs> ลูกพี่ไม่ต้องออกโรงลูกน้องจัดการเองโอ้ผมยังอยู่อ่ะตายซะเถอะอย่าอยู่เลย ไม่น่าถึงมือลูกพี่เราแล้วเราจัดการเองนี่นะ เก้าพันสาม โคตรสุดเท่จัดจัด <laughs> โอเคชนะไปแล้วผม อ่าลูกพี่หมึกยักษ์ก็ไม่ต้องออกปรากฏตัวเองนะผมไปเปิดตัวที่ผมอยากได้ก็คงน่าจะเป็นอาริโซดัสมาตื้อตื้อตื้อตื้น <laughs> ดาโก้นะผมโอเค อ่าอุ้ยสองพันเก้าเลยเลยอยู่นี้มันแพงเกินไปหรือเปล่า <laughs> อย่าไปเปิดนะผม สองพันเก้าร้อย ผมเคยทำให้น้อง เอฟ ซี ดูเมื่อในอดีตอดีตนะผมเรียกว่าก็จะได้แบบตะกี้แล้วแหละ <laughs> อ่ะพอจริงแล้วนะสำหรับช่วงเวลานี้นะผมถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> มาแล้วเฟย